โธ่นึกว่าพากันไปทางใด นำหาอยู่ตั้งโดนเทิงอ้ายเทิงน้องเลย พู้นน้อยโตดโปดอยู่เทิงกำแพงเสย มันแม่นหม้องนอนอยู่บ่นี่เธอ ฮะ มันแม่นหม้องนอนอยู่บ่นี่ เนี่ย ข้างกอไผ่นี่น่ะมันรกนี่ โอ้โธ่ นอนสบายใจเสย เอาบัดนี้สิข้ามอ้ายมาจั่งใดบัดนี้ เอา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  โอ้ย สิไปไสบัดนี้ ฮะ สิไปไส อย่าไปไกลเด้อ แกข้ามกำแพงไปฝั่งพู้นเด้อ ข้ามไปฝั่งพู้นหมาโหดเดะหั้น อั่น ข้ามกำแพงไปอีกฝั่งหนึ่งอะพี่น้อง อั่น เจ้าของหมาที่ข้างบ้านเพิ่นอยาก อั่น โหดจักหน่อยหั้นนะ เพิ่นบ่ถูกกันกับแมวจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยพากันขึ้นมานอนนี่ล่ะ พากันขึ้นมานอนเทิงกำแพง ย้อนแสงสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาเอาเอา อย่าบอกเด้อว่าสิโดดมาใส่ซั้นนี่ โอ้ย อ้วนเอ้ย เทื่อซั้นแม่รู้เฮ็ดจั่งใด ฮะ เทื่อซั้นพาหรูบึ้มลงนี่เฮ็ดให้มันผุบ่ล่ะเนี่ย บักหำเก้อ บักหำไทเกอร์ บายใจบายใจสบาย นอนสว่างเบิ่งพุงย้อยใส่เข้ากำแพงพู้นน่ะ สบายใจคักเนาะ เพิ่นน่ะ หลับตาซังใส่พู้นน่ะ เอ้ย ขี้ดื้อเอ้ย พาส่อง พาส่องข้างบ้าน เบิ่งงัว งัวคนข้างบ้านเขาเจ้ามาผูกไว้ เอ้อ โอ้ โอ้โหย ลูกหมาเอ้ย พี่น้อง มันโดดซักข้อย อัน อันบ่ได้เบิ่งน้ำหนักเจ้าของเลยเนาะ โอ้ย หมาเอ้ย อัน อื้อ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  โดดซักหัวข่อยบึ้มบัดหนึ่งพี่น้องเว้ย ตาย เบิ่งเจ้าของว่าแม่นน้อยน้อยเก้ากิโลเด้อีพ่อเอ้ยเก้ากิโล โอ้ย โดดซักหัวข่อยตึมบัดหนึ่งว่าหั้นใครต่อกล้องข่อยบ่หลุดมือลงตกกำแพงไปฝั่งพู้นน่ะ คันว่าซั้นละปีนลงไปเอายากเลยพู้นน่ะ สูงเติบอยู่พู้น โอ้ คลิปนี้ยาวแล้วหนีดอก นำหา สองหมูอ้วน ไปละจ้า อย่าข้ามกำแพงไปเด้อ หมาร้ายเด้หั้นทางนั้น ไปไสอีกบัดนี้ โอ้ย โพดดื้อ